ที่พานะผม เอ่อน้องไตคุง มาเล่นเกม Crisis Action นี่ครับ โดน <coughs> โดนจริง
จมยังหมาก็ของนอกนั่นก็ไปหาให้ใส่จมยังกระดอกกระเดีย
ผมจะเล่นสัก ห้าหรือเจ็ดแปดนาทีนะครับ ยิงยิง
เย้มาแล้ว
ยิงมันยิงมันยิงมัน ตายแพ้เลยนะ
อยาก
อ่าตัวต่างหากกิโล
เอื้อไม่ได้
เดินหาหาปลาไปหาอะไรมา
มาสุดท้ายมา
เดินมา ดีใจตื่นเต้นนะเอาปลามาเนี่ย
จะเล่นใครจะมากับฉัน
ปลาตัวเดียวกันตัวเดียวกัน
เร็ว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 
เดี๋ยวหากิโล
ปืนโหดเออปืนโหดฉันหน่อยสู้ฉันไม่ได้
ก็เดือดใจที่แม่ไปเนาะ
ช่วยหน่อย ตายแล้ว
เอาขึ้นจังไดวะมันไปนี่ตกขึ้นมาได้
เดี๋ยวไม่สวย
เอาไอ้ไอ้แฟนที่นี่มันมี
เร็ว ใส่ระเบิด
พลอยซั่นบ่ เขามีพลอยซั่นบ่
เออ เล่นนี้ไม่ใส่ก็ไม่ใส่
พอน้ำโจน่ะมีพลอยซั่นบ่
ยิงอย่างเดียว เอ้ยปืนสั้น
เขาเลี้ยง
โดนเลย
ยี่
ยิงมันยิง
ตัวลายแล้ว
ยี่ห้าเลยนะ
ตัวยังก่อนนะ
เออโห
กูจะโดดละ หลายปีแล้ว
มา
พี่แม่อะไรนะมาฝั่งนี้ที่ช่วยทำอันนี้อยู่
เร็ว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 
แล้วไม่ได้นั่น
ลองลอง
ฉัน
บอกแกต้องไหนยังไง
ทำไม่ได้สิ
ปืนจริง โอ้โหนี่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 
พอ พอบอกเรียนนะ
ของไม่ดีนะจ๊ะ
ได้ผ่านด่าน
เอาเตี้ยนเตี้ยน
ไม่ได้ที่นี่
เรียนนุช
จงมาเอาแล้วนุช เฮ้ยสไน
มาเอาแล้ว
สไนเหรอ
จะโดดแล้ว
เอ้ย
หมายถึงว่าพ่อนี่แม่เขาก็ตายกันนะมันบอก
โอเคผมยิงได้เยอะที่สุด ตาย วิตาย เย่ โอ้เย่
เฮ้ย
เย่เย่โอ้
ผ่านด่าน
ไปส่งพี่นั่งใหม่
เย่
สามสิบ
ละไป น้ำมึงบอก
เร็ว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 
ข่อยอยู่นี่
มันแน่
เอ้ยเขามาอยู่นี่อยู่ไหน
วางที่ไหน
เด็กหน่อยมาเรียน
โอ้โห
เอามานี่จะมาเอง
ปาได้ โง่มาก
นั่งรถเข้ามาลูกมา พอดีบ้าน
เนี่ยคนตาย
บ้านเขาอยู่ข้างในนี่
เอาก็ได้สีแม่
เขาก็เลยมาส่งให้เขาไป
เร็วเร็วเร็วใส่ระเบิด เร็วเร็วใส่อ๋ออ๋อ
เห็นแถวยากเครื่องแท่น
คือ
ก็เอา
ระเบิดเห็นอยู่ข้างบนไม่มีใครเอาไปเลย
เอาไปสูงสูง
ทุเรศมาก เหมือนเก่งกัน มากเลยอะ
ยังแค่แล้วยังสิไปเฮ็ดอัน
ถึงที่สุดเก่งไม่เอาระเบิด ตอนนี้ชนะแล้ว หรือเปล่าสไน ไปเอาระเบิดเองอ้าว
ลองทำดูดิ เล็ก
ผมชอบคนเดียวไม่ชอบ
ทำแบบนี้ได้ไหมต้องหาแผน
เมื่อวานนี่พ่อไปที่นี่ก่อนเนาะ
หาแผนทำให้
เล่นเป็นกลุ่มๆแบบ
เข้า
ไม่มีเดี่ยวสู้คนเดียว
หาแผนทำให้เข้า
ไม่พาไปเมื่อเดือนหนาวหรอ
โอ้ยสไนด้วยไม่ใช่
เข้าได้ ทางนี้ใหญ่
ต้องไปเฮ็ดเรื่องตุ่มนั่น
ลูกซอง
ๆแต่ว่าทางนี้จะเล็ก
โดนหัว
อ่าขั้นเดิน
ใหญ่กับเล็กจะเลือกทางไหน
ดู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 
จะไหนเราเห็นเรา
คือใหญ่
ข้างล่างดีเห็นบ่
คือเล็ก
บ่ได้หรอกเนี่ยคือเก่าน่ะ
ยิง ยิง
คือเล็ก
เก็บระเบิดเร็วเก็บระเบิด
เราเฮ็ดมานี่แล้วรอบ รอบที่สามแล้วบอกให้ไปหาหมอไปบ่เฮ็ดโรงพยาบาลไปเฮ็ดคลินิก
หยุด
ที่ที่เล็ก
โลดหมองมันสิได้
นี่คือตำรวจ โอ้
ได้รู้ว่ามันดีกว่ากัน
ย
ที่แถวแบบนี้ก็ยังเล่มนี้ก็ยัง เล่มนี้ก็ยัง
เจ้าเป็นหยังจังสันทุลังบอกกัน
ไม่รอด โดน โดน
ไม่ใช่ไม่ใช่
โดน
ไม่ชน เปิดเปิดแล้วก็เอาเข้าให้ได้
นั่นไง แพ้
หมายถึงให้เปิดตรง
ถ้าเฮ็ดตามโรงพยาบาลมันสิ
ไม่
แล้วก็เอาเข้า
ไม่ยอม
ปลอดภัย
ให้ได้
แต่เขามาเฮ็ดมันบ่ค่อยอัน
ที่ด่านยากด่านที่หนึ่ง
เล่นอีกรอบหนึ่ง
มันให้
ร้อย
ไม่
พอดีนะมันเออ
ถ้าผ่านด่าน
ยอม
เป็นเงินยำแล้ว
นี้ได้ก็
ไม่ยอม
คลินิกไปเขาใช้แจ้งเพียเดียว
ผ่านแต่ละคน
เล่นอีกรอบ
ไปเขาก็แก้ให้
ไม่ รู้สึกว่าจะเข้าไหมเอ่ย
เอ่อถูกเชิญออกโอ้ย
อันนี้ คันเฮ็ดอัน อันนี้ใส่
วัยรุ่น
รถเข้าไปไม่ดี
โอ้ยเกี่ยวอะไรด้วย
คือคือบ่คือปะคือปัญหาคือว่าฟันเจ้าอ่ะ
ลองไหลเลย
หัวร้อนเหรอ
มันออกหมดแล้วแม่นบ่ล่ะมันบ่มีหม้องยึดไง
มัน บ่มีหมองยืน
เออ
อยากล่นออกเพื่อ
ที่นี่ต้องไปอันนั้นเนาะต้องให้เขาตรวจเนาะว่าเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิ
หัวร้อนเก่งจังเลย
อันนี้ได้
เขามีวิธีอยู่
อืม
อันนี้ประมาณว่าเราเสียวันเก้าเราไปให้เขาแก้
โอ้ยอยากเล่นอยาก เล่นด้วย
อืม
แก้ว่าแม่นมันเฮ็ดใหม่ไปทางมันเอาหาพันแม่นบ่ล่ะ
ก็ต้องเอาอันใหม่โลดแหล้วเนาะ
อือ
บ่ให้แก้แล้ว
ไปเฮ็
อันนี้เป็นเซิร์ฟ
ต้องเอาอัน
ดอหย่างอยู่โรงพยาบาลกัน
ชั่วคราวนะครับผมเอาเซิร์ฟนี้ผมมาเล่นกับเพื่อนที่จริงผมมีเซิร์ฟหนึ่งอีกเซิร์ฟหนึ่ง
พ่อกันก็อยู่โรงพยาบาลพ่อกันก็คลินิกเห็นเราเฮ็ดมาตั้งหลายรอบแล้ว
ที่เล่นกับเพื่อนเยอะๆแต่ว่าเพื่อนชวนผมมาเล่น
ความหมายเราจะเฮ็ดข้างข้างบนอย่างเดียวข้างล่างมันแน่นอยู่แล้วว่าน่ะ
เพราะว่าอยากแข่งตัวต่อตัวกับผม
ข้างล่างมันดีอยู่นี่ มันเฮ็ดได้แล้วนี่
น้ำร้อนไม่ว่าง
เฮ็ดทางเทิง
เตียงเพียงเพียงกัน
เขาก็สิเฮ็ดให้อยู่
ด่านนี้ไม่ค่อยชอบ
มันก็สิรับประกัน
เลย
เฮ็ดได้ข้างล่างนั่นแหละ
ด่านนี้ไม่ชอบเล ย
ข้างล่างนี่เขาเฮ็ดให้อยู่บ่เจ้าเจ้าเจ้าที่เจ้า
เขาว่ามีเฮ็ด
ไม่มีใครเนาะ
มันบ่มียาเป็นมึงเบิ่งแขวยายบ่ มันเรียบๆมันกระตุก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 เรื่อยๆไปเอางานเขาสิเฮ็ดยอกมันมียกมียามันยำยังก็ยำแรงยำแข็งก็ยำได้
ไปไหนกันหมด ตำรวจไปไหนหมด
เปิดไปสิต้องต้องต้อง
นี่แน่ตำรวจ
ต้องเอาที่เอาขึ้น
เสือไปคน
เอาที่สามคนสี่คนเฮ็ดแล้ว
ตำรวจ แย่งซีน
เฮ็ดมา
แต่ว่าบ่ทันได้ไปโรงพยาบาลไง
ที่ข้าง
อ้าวแย่งซีนเก่งจังเลย
บอกให้ไปโรงพยาบาลไปคลินิกหมอคลินิกน่ะมันเก่งแล้ว
ขึ้น แล้วก็ นี่ลงแล้วก็เปิดตรงนี้แล้วก็ก็เข้าได้
จุด ตำรวจมา เก่งนะเก่งนะ
บ่คือดอก
ภายภายในหนึ่งนาทีมันจะเปิด
เก่งนะ พอแข่งจบ ก็เลิกอาบละ เบื่อ
เรียกเรียกเราเป็นยังไง
อุ้ยระเบิดควัน มองอะไรไม่เห็น
โอ้โหหลายวันนั้นเรา
หรือเปล่าไม่ชัด
พอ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 เอาออกปั๊บ ผ่าน
คือแบบว่าเราอยาก
ดักมั่ง
โอ้อยู่วังดีแต่ว่าของเดียว
ให้ คนพาไปนะต้องมีคนพาไปถ้าบ่มีคน
ทางนี้มันจะมีรูอยู่
เต็มเลย
พาไปคือว่าคือเราก็ต้องอยู่ที่นั่นแม่นบ่
ตำรวจเต็มเลย
ตรงนี้คือที่ควบคุมข้าง
อืม
ไล่โจรเต็ม
หลังอ่ะต้องเอาที่ข้างหลัง
มาเรื่องเรื่องของเรามันแพงมันแพง
พูดผิดตำรวจอะไร
ไม่ใช่เอานั่นต้องไปข้างหน้าข้างหลัง
แพงแล้วมันดีจะเฮ็ดแม่นบ่ล่ะบ่ได้เฮ็
ผมโชว์ตัว
ข้างหลัง
ดโดนแม่นบ่
แล้ว
ข้างหลังออก
เฮ็ดได้ใต้โดน
ผมโชว์ตัว
แล้วเหรอ ทันทีแล้ว
คือจั่งไปที่เอาของไอ้มิ่นไอ้มิ่นพาเรา
นี่เหรอ
อ
ไปแม่นบ่
หลายรอบ
ืมตำรวจ ตำรวจยิงผู้ร้าย
อะไร เปิดดูคนแก่
ช่วยเอายังซีน
คนแก่
ตำรวจตำรวจ ยิง
มันบอกแล้วเลย
สนุกวะลูก
เอาเข้าไม่ได้เอาเข้าไม่ได้
นี่ยึดสองเล่ม
พระเอก
เอาเข้าไม่ได้สักที
เล่มนึงอยู่นี่เล่มนึงอยู่
โอ้ไม่ต้องชนนี่คือนัดเดช
นี่ ก็เลยยึด
เข้าไม่ได้เอาเข้าไม่ได้หรอก
โจรเห็นแวบแวบ
เข้าไม่ได้หรอกเข้าไม่ได้หรอก
มีในยึดเขาประเทศนั่นยึดหายอยู่
ไปไหน ไปแวบแวบ
โอ้ย เป็นอย่างนี้สนุกหน่อย
โจร หาย
ไม่ไม่ ไม่เข้า
มีชื่นไปอาบน้ำได้แล้วลูกมีชื่นครับ
คันว่าทุเมฆก็ตายแล้วเห็นทำมันซื่อๆน่ะ ทุเมฆตาย ก็เลยว่าไม่ได้ให้
เวลากินน่องไก่
ไปกินอะไรเนี่ยเจ็บมันโอ้ยเร็วจัง
เวลากินน่องไก่แล้วไงเวลากินน่องไก่แล้ว
โอ้ยกลัวกลัวไอ้ตะกร้าไอ้มันเอามือเข้าไปสอดอะบางทีมันคมอ่ะ
นี่เนี่ยปลาปะทะ
พอหันปั๊บมัน
ปี
มัน
โอ้
ระวังด้วยนะลูก
จะเปิด
ยยังซีน
หันปั๊บ
วัน
อย่าเอามือ
มันจะเปิด
ตาลี
เข้าไปสอดในซี่มันนะลูกมันคมนั่นน่ะ
นี่แน่
บีฟันหรือเปล่าหูอ่ะ
ไม่นะ เลยเหรอ
มันจะแตกลูกมันจะแตก
เอ้ย
ใช่เลย
ไม่ดีไม่ดีเด็กน้อย อะไร
นี่
โอ้ยอยู่นู่น
ลองลองลองหันที่ทางนี้ดูสิ
ตะกร้ามันจะแตก
ไม่ใช่ไม่ใช่ลองลองหันหันหันที่อย่างเงี้ยหันหันหันอย่างเงี้ย หันที่ไปทางนี้ให้ได้
มาแล้วนัดเดช
ไม่เข้าสิบนาทีไหม
เวลา
โอ้ยนัดเดชโดนยิง
ตั้งใจ แสนอร่อย ไม่ใช่ให้ให้ให้หันนี้ทางนี้จะเปิดได้
ไม่น่ารอด ว้าย
กินยาแล้ว
ออกเกมตุย
น้ำกินยาแล้ว
ตุย เดี๋ยว
มันคือสิเคลียร์เหรอเนาะ
เอาจริงแล้วนะ โกรธรุนนะ
คือสิเคลียร์เหรอดิเหรอนะ
โกรธแล้ว
แล้วก็ก็แบบอาบน้ำน้ำตาเตะแล้วน้ำหนาน้ำหลังตา
ได้เวลากินน่องไก่ ได้เวลากินน่อง
เราคืนน่ะ
นี่ซุนนี่ซุน นี่ซุนอาบน้ำหรอบ่
ได้เวลากินน่องไก่
ใส่อุ้ย หลัง
ได้เวลา
โอตอรอดอตอรอ
เหงาเห็นเป็นแม่น้องเหงาเนี่ยนะ
แล้ว ยา
โอ้ยหลัง
ผ่านไปหนึ่งนาทีและได้เวลากิน
แม่ว่าโมมาบ้านดีใจ
ตรวจ
ไก่
เร็ว
แล้ว ได้เว น่อง
ถ้าอยู่บ้านบ่มีหมู่เล่นนำเนาะถ้าใหญ่ขึ้นจักหน่อยก็เอาแล้วจั่งซี้มันบ่เอา
ตำรวจไปทำไม มุกตำรวจ ตายโดนมีด
ก็บ่อยู่จักหน่อย ก็เป็นหยังบ่มีหมู่เล่นเลย
เวลา
อ่า
น่องใจแล้ว
ซันเลิกเล่นได้แล้วซัน
เวลากินน่องไก่แล้ว
แลบ
ไปนี่ไม่ต้องเล่นแล้วนะวันนี้เล่นทั้งวันแล้วนะ
ใครยิงกูทำไม
นั่นแหละไปกินไก่กีตาร์ที่แตก
อยากกินลูกอมอยากกินลูก
เอ้ยอย่าทำอย่างนั้นลงไม่เอา
เหลือเดียวเป็นไงล่ะ จริง
เดี๋ยวไป
เอาไปเรียนด้วยครับ
ได้เวลากินน่องไก่แล้ว
อุ้ย อะไร อุ้ยตกอีก
นี่นะเด็กน้อยบ่บ่มีบ่มียานะ
อืม
เวลา
ไม่ต้องไอ้นี่มากยาก
แอบเลงเมื่อกี้
ใครกินยานี่
แย่มาก
เพราะอยากกอกกินเอง แต่นึกกันเนี่ย
ได้เวลากินน่องไก่แล้ว
กินเอง
ทุเรศ
เออกินง่ายเห็นเด็กน้อยคนนึง
อะไร
เอ้ยมาทางนี้กันดิแย่งซีน
มันกินยากนี่เนาะเด็กน้อยคนนึงมันกินให้ว่าซั่น
ก็สิล่อกินได้
ได้เวลากินน่องไก่แบบไม่เก
จังได้กินยาก็บ่กินเด้กินยาก
บักพวกเขา
จังอื่นก็กินยากกันฮะ
ได้เวลากินน่องไก่แล้ว
ก็เขากินยายาก
ได้เวลากินน่องไก่แล้
น้องน้องกุ้ง
ว
น้อง
กินยาหวาน
นี่ไง
พอไปก็กิน
อุ้ยสไน
มันกินมาหลายแล้วล่ะเพื่อสิมีกิน
ลึกๆมีสไนอยู่นู้น
ยามันไผ่ จน
เอ้ยเห็นเงินทุเรศ
เออ
ตาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิดเดียว
พี่ชมพี่ซีขอโทษ
เป่าให้น้องหน่อยลูกเป่าให้น้องหน่อยเป่าให้น้องหน่อย
บอกให้น้องไงลูกบอกให้
เด็กร้องไห้
เป่า
โอ้ไม่อยากฟังเด็กร้องไห้
พี่ซีไม่ตั้งใจลูกพี่ซีเล่นกับพี่ชุนแรงไปหน่อยพี่ซีไม่ตั้งใจลูก
อุ้ยอุ้ย
ไม่เป็นไรนิดเดียวลูกนิดเดียว
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อุ้ย
ไอ้เธอก็ละ
นี่แน่
ไหนมาดูซิมาดูซิลูกมาดูซิเร็วๆเอามาดูซิเร็วๆเป็นไงบ้างเร็วๆ
โอ้มาดิ มาแม่ไป
อยู่ไหนไอ้หลุย
เป่าให้หน่อยเป่าให้หน่อยเป่าให้หน่อย
เย่ชนะ
อย่าเล่นแรงสิลูก
ไอ้คนมัน
โอเคครับขอบคุณนะครับสำหรับอันนี้ก็ วิดีโอนี้อัดเล่นๆ
ไม่ไม่โดนหัวโดนหัวไอ้ก้น
เอาแค่นี้แหละครับวิดีโอนี้
ตะกร้าเฉยๆหรอก
เฮ้ยถ่ายรูปถ่ายรูป
มันแหลมก่อน
เก็บไว้ที่ระลึก มันไม่ได้เก็บตรงนี้ ถ่ายรูป โอเค เอาแค่นี้แหละขอบคุณครับ